ขายของหรือเคลื่อนสินค้าครับ ที่จริงแล้วนะครับ เราไม่ได้แข่งกับร้านค้านะธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่การขายแข่งกับร้านค้าครับ หน้าร้านค้าเนี่ยนะครับจะมีสินค้าหลากหลายมากเลยครับ ที่ขายร้านหนึ่งอาจจะขายหลายอย่างหลายสิ่งเลยนะครับ ขายรวมๆกันกับให้กับ ลูกค้าที่เดินเข้ามาซื้อของเรา แต่ธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ขายของแข่งกับร้านค้าครับ เราสร้างสินค้าขึ้นมาในรูปแบบที่ผู้ใช้สามารถซื้อใช้ได้ครับ เราเอางบการตลาดทุกอย่างมายัดไว้ใน การขยายหรือการบอกต่อในสินค้าของเรา ซึ่งคนละเล็กคนละน้อยนะครับ การทำแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้ทุกคนที่เข้ามา ซื้อไปใช้ ที่มารับสินค้าที่ดีของเราไปใช้ กลายเป็นตัวแทนได้ กลายเป็นคนที่สามารถที่จะมีรายได้ได้ จากการเอาไปใช้เองด้วย และเอาไปบอกคนที่เขารักต่อด้วย นั่นคือความต่างระหว่าง ร้านค้าทั่วไปที่ขายของให้กับลูกค้า ลดราคาแข่งกัน ใช้สินค้าที่ถูกแข่งกันนะครับ ซึ่งผลลัพธ์นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ธุรกิจเครือข่ายครับ มุ่งเน้นเรื่องคุณภาพสินค้า และสร้างแผนการตลาดที่ทำให้ทุกคนที่ใช้ดีแล้วบอกต่อ กลับกลายเป็นผู้ที่สร้างรายได้ได้จากกิจวัตรประจำวันปกติ ในการใช้สินค้าทั่วไป ในการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ นั่นเองนะครับทุกคนครับ นี่คือเสน่ห์ของธุรกิจเครือข่ายที่ทุกคนสามารถทำและหยุดทำได้ เติบโตได้โดยใช้เงินนิดหน่อยนะครับในการที่ซื้อมาใช้เอง และบอกต่อนั่นเองครับทุกคนครับ เคลื่อนสินค้าด้วยความรักความปรารถนาดี ธุรกิจก็เติบโตครับ ทุกคนสำเร็จได้ครับ